คุณผู้ชมคะเข้าสู่วันที่ 9 ของการเปิดใช้ M-Flow อย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตลอด 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะเรื่องของค่าปรับ บางคนเนี่ยต้องจ่ายค่าบริการจากเดิม ถ้าเกิดผ่านด่านด่านหนึ่ง30 บาท ปรากฏว่าเสียค่าปรับกันแตะหลักพัน บางคนเนี่ยหลายพันบาทเลยนะคะ
ตอนนี้เป็นปัญหาอย่างมากค่ะกรมทางหลวงก็ยอมรับว่าฟังเสียงบ่นเสียงสะท้อนมาค่อนข้างมากอยู่พอสมควรอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรในทางกฎหมายเบื้องต้นมีรายงานออกมาจากกระทรวงคมนาคมนะคะที่บอกว่ารัฐมนตรีมีคำสั่งให้กรมทางหลวงชะลอการปรับออกไป1เดือนและคืนเงินให้กับคนที่จ่ายค่าปรับมาแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนจะไปติดตามรายละเอียดนะคะลองดูเรื่องของระบบ M-Flow กันก่อนนับตั้งแต่ใช้ M-Flow บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือมอเตอร์เวย์อย่างเป็นทางการเมื่อ 15 กุมภาพันธ์นะคะก็ดูจะมีปัญหาหลักๆเกิดขึ้น 2 เรื่องค่ะก็คือมีรถติดสะสมที่หน้าด่านและคนถูกค่าปรับแพงอย่างมากนะคะเล่าแบบนี้ก่อนค่ะ M-Flow ก็คือระบบการจัดเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นค่ะผู้ใช้งานไม่ต้องชะลอความเร็วรถค่ะเหมือนกับคุณผู้ชมขับอยู่บนถนนตามปกติเมื่อเข้าสู่ด่านจ่ายเงินวิ่งผ่านไปเลยนะคะไม่ต้องหยุดรถด้วยความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดเพดานสูงสุดเอาไว้ไม่เกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ AI กับ Video Tolling จะทำหน้าที่ตรวจจับป้ายทะเบียนรถของคุณผู้ชมโดยอัตโนมัติตอนนี้สำหรับรถที่ลงทะเบียนแล้วจะได้รับสิทธิ์วิ่งฟรี2เที่ยวแรกค่ะจากนั้นลดให้ 20% ตลอด3เดือนโดยไม่จำกัดเที่ยวส่วนคนที่ยังไม่ลงทะเบียนเข้าช่องเงินสดได้อยู่ Easy Pass M Pass ได้เหมือนเดิม ตอนนี้เป็น3วิธีการจ่ายเงินหลักๆในเวลานี้ค่ะ แต่ถ้าใครเผลอเข้าไปใน M-Flow ให้มาจ่ายเงินย้อนหลังถ้าเป็นสมาชิกแล้วกรมทางหลวงจะส่งบิลค่าผ่านทางให้ในแอปพลิเคชันหรือว่าทางอีเมลที่คุณผู้ชมลงทะเบียนเอาไว้ค่ะแต่ถ้ายังไม่เป็นสมาชิกเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ M-Flow ไทยแล้วก็เลือกการชำระเงินที่คุณผู้ชมสะดวกมีรองรับเอาไว้หลากหลายช่องทางล่าสุดก็เป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะไปแจ้งทะเบียนรถก็สามารถจ่ายเงินได้แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาในเวลานี้ไม่ใช่แค่รถติดหน้าด่านค่ะรถติดเนี่ยอาจจะเบาบางลงไปแต่การคิดค่าปรับอิงตามพรบทางหลวง 2535 เนี่ยแหละค่ะกำลังเดือดร้อนกันอย่างหนักสมมุติว่าคุณผู้ชมเป็นสมาชิกที่ใช้บริการเมื่อ 1 มกราคมต้องชำระเงินค่าผ่านทาง 30 บาทนะคะตามกำหนด 2 วันคือภายในวันที่ 3 มกราคมแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ชำระเงินภายในช่วงเวลา 2 วันค่ะแต่ว่าไม่เกิน 12 วันคุณผู้ชมจะต้องเสียเงินอีกก้อนหนึ่งทบเข้ามาเป็นค่าเสียหายคิด 2 เท่าก็คือจะเป็น 30 บาทบวกด้วย 60 บาท จ่าย 90 บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมรอไปอีกเกิน 12 วัน มันจะมีค่าเสียหายเพิ่มขึ้นมา 2 เท่า ค่าปรับอีก 10 เท่า แล้วก็ยังมีเงินค่าปรับอีกก้อนหนึ่ง200 บาท สิริรวมแล้ว 590 บาทที่ต้องจ่ายค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่เป็นสมาชิก เลยกำหนด 2 วัน แต่ไม่เกิน 12 วัน อันนี้ต้องเสียค่าผ่านทาง 30 รวมกับค่าปรับ 10 เท่า เป็น 330 บาท และถ้าเกิน 12 วัน อันนี้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักค่ะ เพราะตามกฎหมายให้สามารถปรับได้สูงสุดไม่เกิน 5,000 บาท รวมแล้วก็จะเป็น 5,500 กว่าบาทนะคะคุณผู้ชม หลายวันมานี้ก็เลยมีคนบ่นกันค่อนข้างมากว่าไม่รู้เรื่องของการปรับเปลี่ยนเลย อันนี้เป็นระยะเวลาช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนผ่านระบบ แต่มามีโทษปรับรุนแรงแบบนี้มันเหมาะสมหรอ กรมทางหลวงยืนยันนะคะว่าอยู่ระหว่างการหารือเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนว่าช่องทางในทางกฎหมายที่ทำได้จะทำอย่างไร โดยเฉพาะกับคนที่มองว่าไม่มีเจตนาจะหลีกเลี่ยงค่ะ
พยายามจะหาแนวทางนะครับกฎระเบียบต่างๆที่ทางกรมทางหลวงสามารถดำเนินการได้ในกรณีที่ผู้ใช้ทางไม่มีเจตนาในการหลีกเลี่ยงชำระค่าผ่านทางอยู่ครับอันนี้ทางกรมหลวงเองรับทราบข้อมูลแล้วก็กำลังดำเนินการหาแนวทางที่เป็นไปตาม กรอบระเบียบกฎหมายนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้มีเจตนาในการหลีกเลี่ยงชำระค่าผ่านทางอยู่ครับ
ค่ะไม่มีเจตนานี่ทางกรมจะพิจารณาจากอะไรยังไงได้อะคะ
ก็ตอนนี้นะครับอย่างที่ผมนำเรียนตอนนี้เราพยายามจะหาแนวทางที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็ยังไงคงจะ สื่อสารประชาสัมพันธ์กับทางผู้ใช้ทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ก่อนที่เราจะเข้ารายการมีรายงานออกมาจากผู้สื่อข่าวคมนาคมนะคะที่บอกว่าคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีคำสั่งด่วนให้ชะลอการเก็บเงินค่าปรับ1 เดือนสำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นสมาชิกส่วนคนที่จ่ายไปแล้วให้คืนเงินนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็ยังคงต้องรอรายละเอียดว่าแล้วกระทรวงจะคืนเงินให้อย่างไร มีคำถามมากเลยค่ะคุณผู้ชมว่าทำไมเราต้องมี M-Flow ในเมื่อเรามีระบบอัตโนมัติเช่น M-Pass Easy Pass กันอยู่แล้วคุณผู้ชมคงจะเคยเจอปัญหาแถวหน้าด่านที่มันสะสมค่ะเรามี M-Pass มี Easy Pass แต่แถวเงินสดมันมาบดบังช่องทางเข้าที่จะไปจ่ายเงินในช่องอัตโนมัติสุดท้ายก็ติดอยู่ดีถึงถ้าเป็นด่านน้อยๆมีช่องอัตโนมัติน้อยสุดท้ายคนที่รอเข้าช่องอัตโนมัติก็มาบดบังช่องทางชำระเงินสด ผลการศึกษาของกรมทางหลวงเขาพบนะคะว่ามีรถมากกว่า 10,000 คันต่อชั่วโมงต่อทิศทางที่ต้องใช้บริการในชั่วโมงเร่งด่วนโดยมีผู้ใช้บริการช่องอัตโนมัติที่เปิดให้บริการมาเป็น 10 ปีแล้วเพียงแค่30%เท่านั้นเนื่องจากมีคนจำนวนมากไม่อยากจะไปเติมเงินก่อนค่ะและมักจะเกิดปัญหาการจราจรที่หน้าด่านเพราะรถบางคันเงินหมดไม่รู้ตัวเข้าไปแล้วจริงๆมีค่าปรับ 1,000 บาทต่อครั้งด้วยนะคะแต่สิ่งที่มันเกิดปัญหาเฉพาะหน้าก็คือต้องถอยรถรถคันหลังก็ต้องติดอยู่ดีค่ะ ในการศึกษาของกระทรวงคมนาคมพบว่า M-Flow เนี่ยช่วยระบายรถได้มากกว่า 2,500 คันต่อ 1 ชั่วโมง ดังนั้นถ้ามี 4 ช่องก็จะระบายรถได้หมดไวมากขึ้น ไม่มีปัญหารถชะลอหน้าด่าน ดิฉันคุยกับดร.สุเมธ องค์กิติกุลนักวิชาการด้านการขนส่งสาธารณะจาก TDRI ค่ะ อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นช่องเงินสดเราจะต้องหยุดรถรอทอนเงินอีกนะคะ ส่วน Easy Pass M Pass จะต้องชะลอความเร็วเหลือแค่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเป็น M-Flow ค่ะ ความเร็วของรถจะอยู่ที่ 60-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในทางวิชาการในต่างประเทศเนี่ยพบว่าวิ่งได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ แต่มันเกินกฎหมายกำหนดค่ะ ดังนั้นในไทยให้วิ่งได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น จุดแตกต่างของ M-Flow คือวิ่งก่อนจ่ายทีหลัง ถ้าเงินหมดไม่ต้องถอยรถทำให้เกิดปัญหารถติดขัดเหมือนกับ Easy Pass และ M Pass นะคะ แต่ทีนี้ M-Flow เนี่ยจะใช้งานแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีนัยสำคัญก็ต่อเมื่อต้องมีผู้ที่ลงทะเบียนใช้งานไม่ต่ำกว่า 40% จึงจะเห็นผลดีค่ะ ดิฉันตรวจสอบเพิ่มเติมจากกองทางหลวงระหว่างเมืองพบว่าล่าสุดยอดการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในเวลานี้อยู่ที่30%แล้วนะคะ เพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนเป็นแสนราย หลังจากเปิดใช้อย่างเป็นทางการ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็ตอนนี้จากผลการศึกษาเนี่ยเรา คิดว่าจะช่วยในการแก้ไขปัญหาจราจรเนี่ยนะครับตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าสมมติว่าตอนนี้ 2,500 คันต่อช่องต่อชั่วโมงในการระบายรถของ M-Flow นะครับช่วงจังหวะ พีคสุดนะครับช่วงระยะเวลาเร่งด่วนที่มีผู้ใช้ทางเนี่ยประมาณสัก10,000 คันต่อทิศทางนะครับตอนนี้ถ้า4ช่องเนี่ยจริงๆแล้วก็สามารถรองรับ ผู้ใช้ ที่ผ่าน ด่านมอเตอร์เวย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับตอนนี้เราคิดว่าถ้ามีผู้ใช้เปลี่ยนมาใช้ M-Flow สัก 40% นะฮะของผู้ใช้ทางเดิมเนี่ยก็จะช่วยในการแก้ไขปัญหาจราจรบริเวณหน้าด่านได้นะครับตอนนี้ผู้ใช้ที่ผ่านช่อง M-Flow จุดตรวจ M-Flow เนี่ยนะครับก็มีสักประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ใกล้เคียงนะครับตอนนี้
ในขณะนี้พบว่ามีผู้ใช้ทางลงทะเบียนในหลักแสนกว่าคนแล้วนะคะ ซึ่งทางกรมทางหลวงเขาจะประเมินกันอีกครั้งในวันศุกร์สิ้นเดือนนี้แหละค่ะว่า M-Flow ให้ผลดีมากกว่าผลเสียอย่างไร เพื่อนำไปสู่การปรับทิศทางการใช้ M-Flow นะคะ จะต้องเป็น M-Flow สักกี่ช่องทางในแต่ละด่านใหญ่ๆ ก็จะมีการประเมินผลกันค่ะ
ค่ะ